วันนี้มาสัปดาห์วิทยาศาสตร์ มีน้องแก้มมี นักเรียนชั้นม.2 และม.3 ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ก็จะมี บรรยากาศทั่วๆไปครับ วันนี้ติ๊กได้อะไรจากสัปดาห์วิทยาศาสตร์
ได้ความรู้มากมาย
โอเค
อย่าแย่งคามืออย่างนี้นะ
วันนี้น้องการกำลังจดอะไรครับในสัปดาห์วิทยาศาสตร์นี้ การจดอะไร บอกหน่อย วันนี้พี่เต้พี่อาร์ตกำลังสนใจเทคโนโลยีครับ
บอกแล้วไม่เชื่อ
ตอนนี้เป็น ชั้นม.2
กวนไม่มาแล้วนี่เนี่ย เฮ้ยนี่กวนไหนครับ เล่นอยู่
โต้ทำอะไรครับวันนี้พี่โต้
ผมมาดีผมมาทำงานครับ ใช่ครับผมมาทำงานครับครูแล้ว
โอ้แม่แอน
วิทยาศาสตร์ต่างๆ
แม่แอนดูลูกโต้นะครับลูกโต้ขยันมากเลย
หลุดเป็นไรไหมมันเหมือนจะหลุดไงไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรลูก
เขาน่าจะแม็กมาสองอัน
เดี๋ยวแม็กใหม่ได้